สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินวะดะอาบิดะวะติฮิอิลายอมิดดีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องที่รับชมและก็รับฟังรายการ อุทยานคนดีนะครับผ่านวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่าน ท่านพี่น้องครับใน ช่วงนี้เนี่ยผมกำลังพูดคุยกับท่านพี่น้องเกี่ยวกับคำนะซีฮะห์คำตักเตือนคำแนะนำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ถูกรวบรวมเอาไว้แล้วเอามาส่งต่อให้พวกเรานั้นได้เอาไปสู่การปฏิบัตินั่นเองวันนี้จะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับก็คือเรื่องของอัสศอลาตุอะลันนบีการสรรเสริญการขอดุอาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่นบีส่งเสริมให้เราได้ปฏิบัติ เพราะต้องอย่าลืมว่าแบบอย่างของเราคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ให้ ให้การรับรอง แล้วก็เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ให้เกียรติโดยการยกสถานะให้เป็นรอซูลุลลอฮ์เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นท่านนบีเองก็จึงบอกกับพวกเราว่าใครก็ตามที่ ต้องการจะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยก็จะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของนบี เพราะท่านนบีนั้นได้รับการรับรองนั่นเองละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์แน่นอนว่าในตัวของรอซูลคือแบบอย่างที่ดีงามสำหรับพวกเจ้าทั้งหลายเพราะฉะนั้นท่านนบีถูกส่งมาเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบในทุกๆเรื่องครับเพราะนบีเป็นมนุษย์นบีบอกว่าอานะบะชะรุมิสลุกุมยูฮาอิลัยยะฉันเป็นมนุษย์เป็นปุถุชนคนธรรมดาเหมือนกับพวกท่านนี่แหละแต่เกียรติและสถานะที่นบีได้รับการยกย่องก็คือการเป็นศาสนทูตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานวะฮีให้นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ต่างจากคนโดยทั่วไปหรือเกียรติที่อัลลอฮฺได้ให้กับท่านนบีนั้นคือตรงนี้ แต่ในวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของท่านนบีนั้นนบีคือคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ต้องการจะ ทำให้เราได้เห็นนั่นเองว่าเมื่อนบีปฏิบัติในสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ได้เราซึ่งเป็นอุมมะห์ แล้วก็เป็นผู้ที่ปฏิญาณตนว่านบีคือศาสนทูตเนี่ยเราก็จะต้องเรียนรู้แล้วก็เลียนแบบแล้วก็ปฏิบัติให้ได้ด้วยเช่นกันไม่ใช่ว่าโอ้นบีใช่สินบีเป็นคนที่อัลลอฮ์คัดเลือกนบีทำได้แต่ฉันทำไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เราไม่ควรพูด แน่นอนครับว่าขีดความสามารถในในในการปฏิบัติตามหรือว่าในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งของแต่ละคนต่างกันเราทำได้ในขณะที่หลายๆคนอาจจะทำไม่ได้หลายๆคนทำได้เราทำไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคำสั่งที่อัลลอฮ์สั่งเนี่ยมันเป็นคำสั่งหลักแต่การปฏิบัติมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะทำได้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองเราอาจจะทำได้หรือเราอาจจะทำไม่ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็ถือว่า ความสามารถของใครก็ของคนนั้นไปนั่นเองเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เป็นแบบอย่างที่นบีสอนให้เราได้ปฏิบัติสอนให้เราได้กระทำเนี่ยเราจะต้อง ยึดว่านั่นคือแบบอย่างนั่นคือซุนนะห์ที่เราจะต้องพยายามทำให้ได้มากที่สุดและหนึ่งเรื่องราวหรือหนึ่งสิ่งซึ่งมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของพวกเราที่นบีได้สอนเอาไว้ก็คือการที่เรานั้นจะต้องวิงวอนเฝ้าขอดุอาให้กับท่านนบีด้วยท่านนบีจึงบอกว่ามันซอลลาอะลัยยะซอลาตันซอลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรอ ใครก็ตามที่ขอพรให้กับฉันหนึ่งครั้งอัลลอฮ์จะให้พรกับเขาสิบครั้งนั่นคือการตอบแทนนั่นเองว่าเมื่อเราลงทุนในหนึ่งครั้งผลบุญที่ได้คือสิบครั้ง เพราะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้สรรเสริญท่านนบีไม่กล่าวสรรเสริญท่านนบีนอกจากเราจะไม่ได้ผลบุญแล้วเนี่ยเรายังถูกจัดว่าเป็นคนที่ตระหนี่ เป็นคนที่ที่ขี้เหนียวนั่นแหละครับก็คือคนที่ ไม่ขอดุอาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นความขาดทุนนะครับ เป็นความขาดทุนเพราะนบีเนี่ยเป็นตัวช่วยของเราได้เป็นอย่างดีเพราะเราเป็นประชาชาติของท่านนบีในวันกิยามะห์หนึ่งในตัวช่วยก็คือการชะฟาอะห์ของท่านนบีแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เคยปฏิสัมพันธ์กับท่านนบีเลยไม่เคยขอดุอาให้เลยไม่เคยเรียนรู้วิถีชีวิตไม่เคยทำความเข้าใจรู้อย่างเดียวว่าชื่อมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรอีกเลยเนี่ยก็แสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ไม่สมควรจะได้รับการช่วยเหลือแต่อย่างใดนั่นเองเพราะฉะนั้นในการขอพรกับท่านนบีเนี่ยถึงถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับพวกเราทุกคนแน่นอน ประโยชน์หรือว่าความประเสริฐมีมากมายครับ อย่างบางประการที่เราจะเรียนรู้กันก็คือว่า อิมติซาลูลิอัมลิลลาฮิบิศศอลาติอะลัยฮิการที่เราขอดุอาให้กับท่านนบีเนี่ยถือเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์เพราะในหลายอัลกุรอานในหลายๆโองการเนี่ยนะครับในอัลกุรอานเนี่ย ก็จะมี คำสั่ง ที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะต้องสรรเสริญให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีหลายอายะห์เลยทีเดียวอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาซึ่งเราได้ยินกันตอนเขาอ่านช่วงคุตบะห์เนี่ยนะครับก็จะอ่านอายะห์นี้ นั่นก็หมายความว่าแท้จริงอัลลอฮ์และมาลาอิกะห์เนี่ยสรรเสริญนบี ให้เกียรติท่านนบียกย่องท่านนบีถามว่า นี่ละนี่นี่นี่คือผู้ที่เป็นพระเจ้า ผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างยังสรรเสริญกับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราซึ่งเป็นบ่าวและปฏิญาณตนว่าเป็นเป็นอุมมะห์เป็นประชาชาติของท่านนบียิ่งจะต้องสรรเสริญแล้วก็ขอพรกับท่านนบีให้เยอะๆนะครับให้กับท่านนบีให้เยอะๆเพราะนั้นเมื่อตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยเป็นคำสั่งนั่นเองว่าให้เรานั้นได้วิงวอนเฝ้าขอดูอาให้กับท่านนบีด้วยง่ายๆครับเวลามีใครกล่าวถึงท่านนบีเนี่ยให้เรากล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่เด็กๆเขาเรียนกันนะครับเวลาไปโรงเรียนเนี่ยครูก็จะสอนว่าเวลาเล่าถึงท่านนบีมุฮัมมัดให้ทุกคนกล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการขอพรให้กับท่านนบีประโยคแบบนี้แหละครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำชับสั่งใช้และเราจะได้ผลบุญด้วย เพราะท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่ สรรเสริญท่านนบีหนึ่งครั้งอัลลอฮ์ให้เขาสิบครั้งเลยทีเดียวเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุวาฟะกะตุฮูซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิศศอลาติอะลัยฮิแล้วก็เป็นการ สอดคล้องในภาคปฏิบัติกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทำให้กับท่านนบีก็คือการขอพรการขอดุอาให้กับท่านนบีอัลลอฮ์สรรเสริญนบีเราก็ต้องสรรเสริญท่านนบีด้วยนั่นเอง มุวาฟะกะตุลมาลาอิกะฟิศศอลาติอะลัยฮิ นะไอ้คำสรรเสริญของเราการขอพรของเราการขอดุอาของเราให้กับท่านนบีเนี่ยมันก็สอดคล้องกับการขอพรของมวลมาลาอิกะห์ด้วยเช่นกัน ทีนี้สิ่งที่ได้รับแน่นอนว่ามันคือผลบุญครับ มันคือฮุซูลุอัชรีซอลาวาติมินัลลอฮิตะอาลาเราจะได้รับการอวยพร เราจะได้รับการอำนวยพรสิบครั้งด้วยกันเป็นการตอบแทนอย่างที่เรารับทราบกับสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลายเนี่ยในอิสลามแล้วเนี่ย หนึ่งหนึ่งการกระทำที่เป็นความดีเนี่ยจะถูกตอบแทนด้วยสิบความดีเป็นอย่างต่ำเป็นอย่างน้อย เพราะนั้น หนึ่งต่อสิบเนี่ยสิบมันเยอะกว่าอยู่แล้วแหละครับถ้าเราทำบ่อยๆเราขอดูอาบ่อยๆมันก็จะทำให้สถานะของเราก็สูงส่งด้วยเพราะว่าหนึ่งในในผลบุญที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าไอยัรฟะอะละฮูอัชรดารจาตอัลลอฮ์ก็จะยกระดับขึ้นไปอีก เป็นสิบ สิบขั้นด้วยกันหรือยุกตะบูละฮูอัชรุฮัสนาตสิบความดีที่จะถูกบันทึก อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างนะฮะหนึ่งอย่างที่เราทำได้สิบความดีอยู่แล้วยุมฮาอันฮุอัชรุไซยีอาตพอความดีมันเพิ่มความชั่วมันต้องลดโดยอัตโนมัติมันก็จะไปลบล้างความผิดสิ่งที่ไม่ดีของเราบาปเล็กๆน้อยๆนะครับต้องบอกซะก่อนว่าบาปเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะถูกลบล้างไปด้วยด้วยสิ่งที่เป็นความดีของเราอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นบาปใหญ่อย่างที่เราทราบจะเป็นการตั้งภาคีการลักขโมยการทำซินาการดื่มเหล้าการเล่นการพนันการซื้อหวยจะออนไลน์ไม่ออนไลน์บนบนดินใต้ดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราเนี่ยนะมันคือมันคือบาปใหญ่ทั้งหมดนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำบาปใหญ่เหล่านี้ ในการที่จะขจัดบาปใหญ่ได้มันจะต้องเตาบะห์ตัวซึ่งก็มีกติกามีขั้นตอนแต่ถ้าเป็นบาปเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับมันถูกขจัดไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้วและหนึ่งในนั้นก็คือการที่เราสรรเสริญอวยพรอำนวยพรให้กับท่านนบีด้วยประโยคง่ายๆนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดก็ได้ครับอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด แล้วก็ผลบุญหรือว่าไอสิ่งที่มันจะเป็นภาคผลตามมาเนี่ยมีมากมายเหลือเกินนะครับ ตุรจาอิจาบะดุดดะวะติฮี มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่จะทำให้การดะวะหรือการร้องขอการขอ พรขอดุอาของเราเนี่ยถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นเราจะเห็นว่าขั้นตอนในการที่เราจะขอดุอาเนี่ยมันจึงมีการสรรเสริญนบีอยู่ด้วยนะสรรเสริญอัลลอฮฺสรรเสริญนบีและก็ขอดุอาก็จะทำให้ดุอานั้นเป็นดุอาที่ถูกตอบรับเพราะว่า พูดง่ายๆว่าในเมื่อเราเราปฏิญาณตน เราให้เกียรติเรายกย่องท่านนบีเนี่ยมันก็จะเป็นความเกี่ยวเนื่องมันจะเป็นเหตุผลเกี่ยวเนื่องกันว่าจะทำให้เรานั้นได้รับการตอบรับในสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง นอกจากนั้นก็จะเป็นซาบะบูลิชฟาอะติฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะเป็นสาเหตุที่ ทำให้ ท่านนบีเนี่ยมาชะฟาอะห์ให้กับเราคือเงื่อนไขนั่นแหละครับเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้ท่านนบีนั้นชะฟาอะห์ให้กับเราท่านนบีนั้นมาเป็นผู้ค้ำประกันเรา ในวันกิยามะห์ ซึ่งอย่างที่เราทราบครับในวันกิยามะห์เนี่ยตัวช่วยของเรามีไม่กี่ตัวหรอกครับ การนมาซ ความดีของเรา อัลกุรอานที่เราอ่านแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนอื่นช่วยเราไม่ได้นะครับนบีท่านอื่นยังช่วยเราไม่ได้เลยนะเฉพาะนบีมุฮัมมัดเท่านั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิทธิพิเศษในการที่จะชะฟาอะห์ประชาชาติของท่านซึ่งในเมื่อเราเป็นประชาชาติของท่านนบีเราปฏิญาณตนว่าเป็นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เป็นอุมมะห์ของท่านนบีเนี่ยเราก็ก็จะต้อง ขอดุอาให้ท่านนบีเยอะๆเพื่อให้นบีนั้นได้เป็นผู้ที่ให้การปกป้องกับเราให้การคุ้มครองกับเราให้ชะฟาอะห์กับเรานั่นเองแล้วมันก็จะเป็นสาเหตุอีกเหมือนกันที่จะทำให้เรานั้นได้รับได้รับกุฟรอนเป็นซาบะบุลลิกุฟรานิซุนูบ วะซิตรันอุยูบ แล้วก็เป็นสาเหตุทำทำให้เราเนี่ยได้รับความเมตตาได้รับการให้อภัยและก็จะปกปิดบาปต่างๆของเราได้ ปกปิดบาปหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีของเรา เอ่อเวลาเราทำความดีเนี่ยความดีโดยอัตโนมัติก็จะไปลบล้างความผิด แต่ถ้าหากว่าความดีที่เราทำเนี่ยเกิดจากการที่ เราขอวิงวอนขอดุอา ต่ออัลลอฮ์ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มันก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ ความผิดของเรานั้นค่อยๆถูกชำระล้างไป แล้วก็ความไม่ดีความน่าอับอายของเราก็จะถูกปกปิด นั่นหมายถึงอัลลอฮ์จะปกปิดมันไว้ไม่ให้ใครได้รับรู้เพราะอันนี้อย่าลืมนะครับว่าความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเราอยากแล้วเราก็ปรารถนาอย่างมากเลยทีเดียวก็คือการที่ความผิดอะไรก็ตามที่เราทำเนี่ยเราไม่อยากให้ใครรับรู้ สิ่งที่เป็นหน้าเรื่องน่าอับอายของเราเราก็ไม่อยากให้ใครรับรู้ยิ่งถ้าหากว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นความผิดพลาด ที่เราเองไม่ได้ตั้งใจแล้วมันเกิดขึ้นหรือว่ามัน บกพร่องไปมันผิดพลาดไปเราก็ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยเรายิ่งไม่อยากให้ใครรู้ใหญ่เพราะฉะนั้นในความผิดพลาดใดๆก็ตามหรือว่าในความ ในการฝ่าฝืนใดก็ตามที่เราได้ทำไปในอดีตวันนี้เราสำนึกผิดเรากลับเนื้อกลับตัวได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาสิ่งเหล่านั้นไปยกเป็นตัวอย่างไม่ต้องเอาไปสอนใครครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่า พี่น้องหลายๆคนที่เวลาเราทำอะไรก็ตามที่มันเป็นความผิดพลาดวันนี้เนี่ย เราสำนึกผิดไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเอามาพูดแล้วล่ะครับ ไม่ต้องเอามายกตัวอย่างไม่ต้องเอามาเป็นอุทาหรณ์อะไรทั้งสิ้นเพราะมันจะกลายเป็น ดาบสองคมเหมือนกัน อย่างเช่น คนที่ เคยดื่มเหล้าเล่นการพนัน นมาดไม่ไม่ทำเลยวันนี้อายุสัก ห้าหกสิบปี ก็มาพูด เพื่อยกเป็นตัวอย่างเพราะวันนี้เป็นคนดีแล้ววันนี้เตาบะห์ตัวแล้วหันหน้าเข้าสู่เราแล้วทำความดีแล้ว แล้วก็จะมายกตัวอย่างว่าในสมัยฉันหนุ่มๆนี่นะ อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องแล้วล่ะครับไม่จำเป็นและก็ไม่ควรอย่างยิ่งเพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่ถูกถูกลบไปแล้ว ถ้าหากว่าเราสำนึกผิดได้เราเตาบะห์ตัวได้อัลลอฮ์ก็ไม่ไม่เอาความผิดตรงนั้นแล้วถ้าหากว่าอัลลอฮ์รับการสำนึกผิดของเราเพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเป็นคนดีแล้วไม่ต้องไปพูดถึงสิ่งเหล่านั้น เราอาจจะจำเอาไว้ว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์หลายๆท่านที่เขามาเป็นมุสลิมแล้วเขาสำนึกผิดแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ในขณะที่เขายังไม่ใช่มุสลิมเขามีการฆ่าลูกทั้งเป็นเขามีการทำซินาเขามีการดื่มเหล้าวันนี้เป็นมุสลิมแล้วเขาเสียอกเสียใจกับสิ่งเหล่านั้น ไม่เป็นไรครับถ้าเราจะ เอามาเป็นข้อเตือนใจเพื่อให้เราได้พัฒนาตัวของเราไม่เป็นไรแต่อย่าเอามาเป็นตัวอย่างให้กับ เด็กรุ่นใหม่ๆเพราะบางคนชอบพูดอย่างนั้นว่าเนี่ยเนี่ยถ้าสมัยแชร์หนุ่มๆนะสมัยแชร์ อย่างอายุเท่านั้นเท่านี้เนี่ย ทำทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเล่าให้วัยรุ่นฟังอย่างเงี้ยวัยรุ่นก็จะเกิดความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นฉันก็น่าจะทำได้บ้างแล้วก็เดี๋ยวเวลาอายุเยอะๆอายุขนาดแชร์ขนาดลุงแล้วเนี่ยค่อยค่อยมาแก้ไขค่อยมาปรับปรุงตัวซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่า เรากำลังเป็นตัวอย่างหรือว่ากำลังบอกถึงตัวอย่างที่ไม่ดีให้คนรุ่นรุ่นหลังนั้นเขาได้เรียนรู้สุดท้ายเขาอาจจะปฏิบัติตามก็ได้นะครับเพราะนั้นจบแล้วจบกันไม่ต้องมาพูดถึงนะครับแล้วขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเยอะๆทำความดีเยอะๆครับนมาซให้เยอะ ทำความดีให้เยอะ แล้วมันจะได้ไปลบล้างสิ่งที่เป็นความผิดทั้งหลายเหล่านี้และที่สำคัญ หนึ่งในการทำความดีง่ายๆอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือประโยคที่ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่ามันก็จะเป็น มันจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับท่านนบีมุฮัมมัดเป็นซะบะบุลิกุรบีอัลอับดิมินฮูนั่นหมายถึงว่าจะทำให้เราเนี่ยหรือให้บ่าวเนี่ย ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใกล้ชิดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะห์ได้ เพราะในวันกิยามะห์เนี่ยคนจะอยู่ใกล้กับนบีเนี่ยจะต้องมีมีลักษณะที่นบีกำหนดอย่างที่เราทราบหนึ่งในนั้นก็คือการที่เป็นผู้ที่ดูแลให้ความอนุเคราะห์เด็กกำพร้าหญิงม่ายแล้วก็ หนึ่งใน วิธีการดังกล่าวอีกอย่างก็คือการที่สรรเสริญนบีบ่อยๆดูอาให้นบีบ่อยๆก็จะเป็นสาเหตุทำให้ได้รับความใกล้ชิดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเช่นกัน เป็นซะบะบุลลิกิฟายะตินอับดีมาอะฮัมมะฮู และก็เป็นสาเหตุ เป็นสาเหตุหรือเป็นตัวช่วยที่พอเพียงแล้วกับคนคนหนึ่งที่มีแต่เรื่องกัดกุ้มใจเรื่องไม่สบายใจวันนี้เนี่ยเราไม่สบายใจเราจะอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ให้เราได้ได้อ่านดูอาให้กับท่านนบีแล้วอัลลอฮ์ก็จะให้ผลบุญกับเราให้ความรู้สึกกับเราว่าเออเรารู้สึกพอเพียงเรารู้สึกดีขึ้นเรารู้สึกสบายใจขึ้นเพราะฉะนั้นหลายวิธีการที่สามารถจะทำให้เรานั้นได้เกิดความ เอ่อเขาเรียกมีจิตใจที่สงบลงได้อย่างเช่นเวลาเราเกิดปัญหาต่างๆจะเป็นปัญหาปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่มันจะทำให้คนเครียดเนี่ยก็คือปัญหาชีวิต ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับดุนยานี่แหละไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาคิเราะห์สักเท่าไหร่นะครับเกี่ยวข้องกับดุนยาว่าฉันจะอยู่ยังไงฉันจะทำมาหากินอะไรฉันจะเอาเงินเอาทองที่ไหนมาใช้ฉันจะ เอาเงินเอาทองที่ไหนมารักษาตัวสารพัดอย่างครับที่เราคิดแน่นอนครับนั่นคือมุมนั่นคือนั่นคือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ ว่าเมื่อเราอยู่ในดุนยาแล้วก็จะคิดเรื่องเหล่านี้แหละฉะนั้นแต่ว่าวิธีการที่เราจะทำจะทำให้เราสบายใจเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้นบีมาสอนมาบอก แน่นอนรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้เยอะดูอาให้นบีบ่อยๆ ดูรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้เยอะๆเนี่ยมันช่วยอันนี้อันนี้คือคือคือสาเหตุหลักหรือปัจจัยหลักเลยที่จะเป็นตัวช่วยให้กับคนที่กัดกุ้มใจทั้งหลายนะครับอะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินุลกุลูบไม่ใช่หรือว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้ใจสงบ แล้วก็ใครที่รำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยเขาก็จะมีชีวิตที่ไม่ลำบากมันอะรอดอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอิชะตันดังกาแต่ถ้าเราไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์ล่ะหันหลังให้กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่สนใจไม่ไม่ไม่อยู่ในแวดวงศาสนาเลยล่ะเท่ากับหันหลังให้ศาสนาเนี่ย ฟะอินนะละฮูมะอิชะตันดังกาเขาก็จะมีชีวิตที่ลำบากเพราะนั้นไปดูได้ครับคนที่เป็นผู้ศรัทธาพวกเราที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเนี่ยเราไม่มืดแปดด้านแน่นอน เราไม่งงกับชีวิตแต่เราจะหาที่พึ่งเจอแล้วเราจะขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็จะได้รับการช่วยเหลือ เพราะอัลลอฮ์สัญญาไว้แล้วครับไม่ยัตตะกิลละยะจะอัลละฮูมัครจาใครก็ตามที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะหาทางออกจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นให้กับเขาเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงบอกว่าคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ย เรามีอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเรามีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างและเป็นตัวช่วยให้กับเราได้นะในการขอดุอาให้กับท่านนบีเนี่ยการขอดุอาก็จะเป็นสาเหตุ ให้ท่านนบีนั้นได้ช่วยเหลือเราด้วยเช่นกันอัสศอลาตุอะลันนบีตะกูมุมะกอมัสซอดะกอฮ์ การขอดุอาให้กับท่านนบีหรือการศอลาวาตนบีนั้นถือว่าเป็นการทำซอดะกอฮ์ ชนิดหนึ่งเหมือนกัน วันนี้หลายคนนะอยากทำซอดะกอฮ์แต่ไม่มีสตังค์อ่ะไม่มีสตังค์มีน้อยหน่อยนะไม่พอจะกินยังแบมือขอความช่วยเหลืออยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเราอยากจะทำอ่ะ เราอยากจะทำบุญเราอยากจะทำมันก็มีวิธีการตั้งหลากหลายนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสถานะหรือผลบุญเนี่ยก็เทียบขับเทียบเท่ากับการทำซอดะกอฮ์ด้วยเช่นกันเพราะนั้นใครก็ตามที่ อยากจะบริจาค อยากจะบริจาคจะไม่มีกำลังทรัพย์เราก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้ามีเอาคนบริจาคนะครับมันจะได้ เอาไปเป็นตัวช่วยให้กับคนอื่นๆเขาด้วย อีกประการก็คือว่ามันเป็นซะบะบุลลิกอฎออินฮาวาอิจมันก็จะเป็นสาเหตุเหมือนกันที่ที่ทำให้ อุปสรรคหรือว่าความขัดสนต่างๆนั้นมันมันหมดไปนั่นเองวันนี้เนี่ยหลายคนต้องการความช่วยเหลือแต่ว่าการช่วยเหลือมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากว่าเราไม่รู้จักผู้ที่จะให้การช่วยเหลือกับเราได้ไม่ใช่มนุษย์นะครับผู้ที่จะให้การช่วยเหลือกับเรานี่ไม่ใช่มนุษย์ ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์เนี่ยเป็นแค่เป็นแค่ปลายทางละต้นทางยังไงก็ต้องต้องเป็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในขณะเดียวกันอัลลอฮฺก็กำหนดว่าการขอดุอาให้กับท่านนบีเนี่ยเป็นซะบะบุลลิกอฎออินฮาวาอิจได้เหมือนกันก็คือจะเป็นสาเหตุทำให้ บรรเทา สิ่งที่เป็นความขัดสนความอัตคัดให้กับเราได้ ประการสุดท้ายครับเป็นซะบะบุล ลิศอลาติลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิอะลันมุศอลลีนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุทำให้ ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมวลมลาอิกะฮ์นั้น ขอดุอาให้กับบรรดาผู้ที่นมาดทั้งหลายเพราะว่าเราเรานมาดเนี่ย เรานมาดในนมาดมันจะมีการศอลาวาตนบีอยู่ด้วยไอการศอลาวาตนบีเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมลาอิกะฮ์นั้นสรรเสริญและก็อวยพรอำนวยพรให้กับคนที่ละหมาดด้วยเช่นกันเอาละครับทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้เนี่ยคือภาคผลครับที่เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยในการที่จะกล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรืออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดแต่วันนี้เราฟังแล้วว่าผลบุญมีมากมายเหลือเกินก็พยายามในการที่จะอำนวยพรหรือขอดุอาให้กับท่านนบีเยอะๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่จะเป็นความดีงามกลับมานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่านั่นเองนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม